รองคู่เอกของรายการศึกเกียรติเพชรจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชั้นสามนี่เก็บ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับเก็บได้ทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทชาวต่างชาติ สี่ร้อยสี่สิบหก คนครับไม่ใช่ สี่ร้อย นะครับโอ้ สี่ร้อย นี่โปรโมเตอร์ยิ้ม มาดูเป็นต่อทอพราน สี่สิบเก้า นะครับเจอกับขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ พันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับถอดมงคลให้กับขาวสนิท นักชกจากแดนใต้นะครับส่วนทางด้านของเป็นต่อ ทอพราน สี่สิบเก้า อือโอ้ดูก่อนครับ เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็คือไฟล่าสุดนี่เองครับเป็นต่อเอาชนะขาวสนิทมาอย่างสนุกคาใจขาวสนิทมาก อ่าละครับเตะขาต่อยหมัดเหมือนกันครับเป็นมวยหนักแรงนะครับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ที่หนักแรงมากครับแหมกำปั้นซ้ายวันนั้นนี่แข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วครับทางด้านของเป็นต่อครับ นำสู่ชัยชนะ แทงซ้ายครับ ไปพลาดโดนหมัดซ้ายนะครับไฟที่แล้วครับ ทางด้านของขาวสนิท ตามไม่ทันครับ กรรมการพงพันธ์รัตนสุนทรครับกรรมการผู้ชี้ขาดยกสามปล่อยตัวมานี่เป็นต่อ ห้าสองครับ แข้งซ้ายครับเตะไม่ขึ้น ขาวสนิทต่อยไม่สูงนะครับเตะไม่สูงด้วย เอาละครับแทงขวาแทงซ้าย แต่ว่าลูกบ้าแกเยอะแม่จังหวะดึงครับดึงสวยแล้วนะครับแต่ว่าตัวเองไปล้มก่อนครับขาวสนิท ซ้ายไม่ถึงครับเป็นต่อลูกศิษย์ของพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนตพันธ์พิพัฒน์นะครับ รองเทิดรองเทิด คำสั่งนี้ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือยังครับผู้กำกับ ตีซ้ายครับ เป็นต่อก็โต้ด้วยซ้ายครับแล้วก็ขวางไว้ก่อนครับจังหวะออกจากมุมอับไม่ได้ครับคีบสวยครับทางด้านของขาวสนิทโอ้โหแทงซ้ายแทงซ้ายแล้วก็เป็นต่อโต้ด้วยซ้าย กำปั้นขวาเจอกำปั้นขวาของขาวสนิทครับ ต่างคนต่างมีหมัดนะครับ กำปั้นนี่ฉมังทั้งคู่ครับ เตะขาครับอุ้ยแข้งซ้ายฮุกซ้ายขวาตรงครับแข้งขวาไปครับ มาเป็นชุดเหมือนกันครับถีบซ้ายครับขาวสนิทกำปั้นขวาครับ นี่เป็นขาวสนิทนี่ได้คู่ดูเดือดประจำปีของเจ็ดสีนะครับในปีที่ผ่านมาครับในการชกกับโกโก้โอ้โหชุดใหญ่เลยครับทางด้านของเป็นต่อ แข้งซ้าย เจอเข่าซ้ายของขาวสนิท ล้มไหมล้มไหมโอ้โหค่อยๆล้มครับค่อยๆเอ็นล้มครับ ขาวสนิทอยู่ข้างล่าง ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ นี่เป็นยกสามนะครับอืมแข้งซ้ายอ่าฮุกซ้ายออกแข้งขวาครับ ไม่เดินครับทางด้านของขาวสนิท เป็นต่อตีเข่าซ้าย ตีขวามาครับขาวสนิท กรรมการแยกครับ หมดยกสามครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่นี่เป็นต่อ ขยับต่อนะครับ สมชื่อครับแปดหนึ่งครับ ต้องเดินหนักเลยนะครับทางด้านของขาวสนิท โอ้ปลายยกนี้ไปหยุดเดินครับ คือถามว่าอาวุธมวยนี่ ต้องบอกว่าน้อยก็เป็นต่อครับอืมเอาแล้วครับหมัดมาแล้วครับ ต้องลุยแล้วครับตีเข่าขวาครับ ต้องมีลูกบูลูกสู้ครับขาวสนิท ดันครับดันแล้วแทงซ้ายตามครับสวย แต่ว่าเป็นต่อก็ตีซ้ายไว้ ล็อกตีซ้ายแล้วก็เกี่ยวครับเกี่ยวขาไว้เลยครับดูครับ โอ้แข้งขวาครับขาวสนิทแต่ว่าโอ้เจอดักศอกซ้ายต้องระวังศอกด้วยครับหมัดศอกของเป็นต่อครับจังหวะลุ่มล่ามเข้าไปเจอศอกซ้าย เสียบซ้ายครับเจอซ้ายเจอซ้ายครับ ถีบแข้งขวาตามครับ ฟันศอกขวาครับแม่มีซุดครับ ฟันศอกขวาครับ เสียบซ้ายครับ ตั้งแขนแล้วงัดศอกซ้ายครับโอ้เป๋ครับทางด้านของขาวสนิท โอ้ขาแกว่งครับเอาประคัดขวาแทงเข่าซ้ายครับ หมัดหนึ่งสองแทงเข่าซ้ายครับ ดูครับดูการตั้งแขนของเป็นต่อแล้วงัดศอกครับโอ้โหหงายท้องเลยครับ เนี่ยครับ ตั้งแขนไว้ดีๆครับแล้วก็มีกำลังเหลือเฟือครับแล้วก็งัดศอกซ้ายครับทัดมาลาครับโอ้โหมันเต็มกระโดงคางจริงๆครับ โอ้ย้ำแค้นไปอย่างสุดหรูเลยครับทางด้านของเป็นต่อทอพลานสี่สิบเก้าครับ อ่างามหยดติ๋งเลยครับ โอ้นอกในดีกว่าครับวันนี้เตรียมตัวมาดีมากครับเป็นต่อครับ ส่วนขาวสนิทก็เตรียมตัวมาดีเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นี่จังหวะเป็นรองเยอะมาก สุดท้ายมานั่งซึมครับ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับ เจ้าหน้าที่ต้องนวดเฟ้นกันเป็นการใหญ่ครับ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง แขนหนักกว่าเดิมครับ ขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับพ่ายเทคนิคน็อกเอาท์เป็นต่อทอพลานสี่สิบเก้าในยกที่สี่ เป็นรองคู่เอกของรายการศึกเกียรติเพชรประจำวันอังคารที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ไหวครับต้องนั่งรถเข็นทีเดียวครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับฟิตซ้อม